สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาชมรูปถ่าย หลวงพ่อกวยนะครับ ปีห้าแปด ออกวัดโฆสิตารามฮะ แต่นี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ ก็คือ เขียนว่า คณะศิษย์นะฮะหลวงพ่อกวยกรุงเทพ เขาว่ากันว่าแจก ลูกศิษย์ที่มาจากกรุงเทพฮะปลุกเสกพิธีเดียวปีห้าแปดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็พระก็ออกปีห้าแปดเหมือนกัน คือเป็นพระพิธีเดียวกันอ่ะ เนี่ยฮะ ก็เขาบอกว่าสร้างจำนวนน้อยนะฮะประมาณ ห้าสิบบานหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก็ก็ยังพอเห็นมีครับแต่ว่าน้อยมากฮะ นานๆ จะเห็นออกมาปล่อยขายกันสักทีนึง องค์นี้ผมก็ได้มาครับ ราคาก็พอสมควรนะ เนี่ย คือบางท่านก็ได้แค่แบบเป็นรูปกระดาษมาทำเปล่าๆมาไม่เลี่ยมอะไรฮะแต่นี่ผมได้มาแบบเลี่ยมเลย ก็เป็นเลี่ยมแบบคล้ายๆแบบเลี่ยมจากวัดนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าใช่เลี่ยมของวัดไหมแต่รูปถ่ายออกจากวัดแน่นอนฮะ เดี๋ยวมาดูลายน้ำกันดีกว่า ลายน้ำก็เหมือน ปีห้าแปดปกตินะฮะ เพราะว่ามันก็มาจากอันเดียวกัน ออกจากวัดเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ซูมเลย นี่มีเม็ดสีด้วยนี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นลายคล้ายๆแบบลายดอกพิกุลนะ กล้องผมมันซูมได้แค่นี้โทษทีฮะ เนี่ยครับเป็นลายดอกพิกุลนะ แล้วมีตามเม็ดสีมีอะไรเงี้ย ตามที่เป็นสีดำก็จะมีเม็ดสีฮะ นะฮะ นะฮะเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ชัดหน่อย ส่วนตรงเนี่ยที่เป็นสีสีเนี่ยเห็นไหมเม็ดสีเนี่ยฮะ นี่เป็นเม็ดสีถ้าตรงที่เป็นพื้นที่สีดำฮะจะเป็นเม็ดสี ที่ออกมาจากนี่เดิมๆเลยจะไม่มีทองปิดฮะบางคนก็ เอาทองไปทำเองมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยไปแปะ แต่ผมเห็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นหลังเขียนว่าคณะศิษย์หลวงพ่อกวยอย่างเงี้ย แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีทองแปะนะ มาเป็นกระดาษก็มี ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่หายากเหมือนกันนะฮะ แต่ราคาตอนนี้ยังพอจับต้องได้อยู่นะฮะ เรื่องจำนวนสร้างน่าจะได้ยินมาว่าห้าสิบบานนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ฮะ โอเคครับคร่าวๆฮะก็ประมาณนี้ฮะครับหลวงพ่อกวย ปีห้าแปดนะฮะรุ่นแจกคณะศิษย์นะฮะ ออกปีห้าแปดกัน แต่เขียนว่าแต่ข้างหลังไม่เหมือนกันนะข้างหลังมันจะเป็น เขียนว่าคณะศิษย์หลวงพ่อกวยส่วนปีห้าแปดปกติก็จะเป็นยันตุ๊กตาสีแดง ยันปั๊ม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ